อัลติส หนึ่งจุดหก ปี สองพันสิบแปด เลขทะเบียนสวยอีกแล้วครับ สามกลเจ็ดเก้าเจ็ด เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้ว ให้ดูโฉมก่อนบอกเลยว่าสวยมาก โฉมตาไฟตาเหี่ยว กับปียาง สองพันยี่สิบสอง สภาพห้องเครื่องบอกเลยว่าสวยมากนะ การเก็บท่อต่างๆบอกเลยว่าสภาพหนึ่งในร้อยกับฝากระโปรงแท้ toyota ภายในผมบอกเลยว่าสวยมากพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เครื่องเล่นยังในสภาพดีคอนโซลบอกเลยว่าสวยมาก ตัวเบาะอยู่ในสภาพดีทั้งหน้าและหลัง ครับ สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับ วันนี้ก็มาพบกับผมครับ แมนน้อยเพชรยนต์ครับ ในช่อง MN Racing ครับ คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับ อ่า วันนี้ก็จะมารีวิว Toyota Corolla Altis นะ ตัว หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบแปด บอกเลยว่าเลขไมล์นี้ไม่ถึงแสน เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน แค่นั้นเลย กับราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ย้ำอีกทีว่าเลขไมล์ไม่ถึงแสนนะ อยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน นะ รีบโทรมาจองกันเลยนะ ศูนย์หกสาม สี่ศูนย์เจ็ด แปดแปดสอง สอง นะ เบอร์อยู่ด้านล่างแล้ว ไม่ต่ำกว่าแสน ส่วนมากมาไม่ถึง สอง หรือ สาม วันนะ ไปแล้ว อ่า ติดจองหมดแล้วนะ คันนี้หลุดมานะ คันนี้หลุดมานะ เก้าหมื่นหกพัน นะ ไม่อยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน กับป้ายทะเบียนสวยๆเลย สามกลเจ็ดเก้าเจ็ด เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วนะ โอเค เดี๋ยวก่อนเราไปรีวิวรอบคันนี้ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ผมนะ ให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะ ถ้ามีรถไม่ต่ำกว่าแสนนี้ผมจะรีบมารีวิวให้ เอฟ ซี ได้ดูกัน คันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลย อยากให้ เอฟ ซี และลูกค้าได้จองทันกัน โอเค มาในส่วนแรกก่อนเลย ไฟหน้าเป็นเอกลักษณ์เป็นตาเหี่ยวอยู่แล้วนะ ของอัลติสนะ บอกเลยว่าสวยมากนะ ให้ดูสภาพของโครเมียมก่อนว่าไม่เหลืองไม่ลอก บอกเลยว่าสวยมาก กันชนนะ ไม่มีรับรองเลย รับรองเลย ขออภัย <laughs> รับรองเลยว่าไม่มีชนหนักมาแน่นอน ขออภัย เอฟ ซี ไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะ สภาพสวยๆเลย ด้านฝากระโปรงนะ ยังอยู่ในสภาพดี หลังคาบอกเลยว่าสีไม่ลอกไม่แตกนะ ก็ยังอยู่ในสภาพดีเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝั่งซ้าย อ่า ฝั่งซ้ายเต็มๆนะ บอกเลยว่าสภาพนางฟ้าครับ หนึ่งในร้อยอีกแล้ว หนึ่งในร้อยอีกแล้ว ตัวนี้ดูจากแสงที่กระทบกับตัวรถนะ บอกเลยว่าเงามาก เงาสุดๆเลย อ่า รีบโทรหาผมเลยนะ มาปรึกษาผมได้ อ่า มาปรึกษาผมได้ เพราะว่า เพราะว่าอะไร แมนน้อยจริงใจที่สุดแล้วครับ โอเคครับ มาในส่วนของล้อหน้าฝั่งซ้ายนะ สภาพของแม็กอลลอยบอกเลยว่าอยู่ในสภาพดีนะ เป็นแม็กขอบ สิบหก นะ มาในขนาดยาง สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก นะ บอกเลยว่ายางนี้ปีใหม่มาก สามารถใช้ได้อีกยาวๆเลย ยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะอ่าสองพันยี่สิบสอง สามารถใช้ได้อีกยาวๆเลยอ่าเป็นของ Bridgestone นะอ่าภายในซุ้มล้อให้ดูสภาพของโช้คก่อนบอกเลยว่าสภาพของโช้คนี้ยังอยู่ในสภาพปกตินะ การยาซิลิโคนจากโรงงานก็ยังอยู่ครบปกติเหมือนเดิมนะ หัวน็อตคมกริบทุกตัว โอเค มาในส่วนถัดมาเลย ก็มาเจอกับอ่ากระจกมองข้างนะ พับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้าก็ยังอยู่ในสภาพดีเหมือนกัน ตัวเหลี่ยมรถนะ ให้ดูก่อนว่าคมกริบมากตัวเหลี่ยมรถนะอ่าตัวกระจกก็เป็นกระจกแท้จาก toyota นะ เห็นไหมอ่าเป็นกระจกปั๊มดำจาก toyota นะ ทั้งสองฝั่งเลยอ่าโอเค ผมเดินดูรอบคันให้แล้วนะ เป็นกระจกแท้ไม่ใช่กระจกเทียบมาแน่นอน เพราะเรารถเกรด A นะ เราไม่นำรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเล่มสูญหายเราไม่ทำอย่างนั้น เราไม่เอามาเอามาแล้วเอามาเสียลูกค้าเราไม่ทำดีกว่าครับอ่าตัวแม็กด้านหลังฝั่งซ้ายนะยังอยู่ในสภาพดีเหมือนกัน เดี๋ยวให้ดูภายในซุ้มล้อ บอกเลยว่าสภาพสวยนะ หัวน็อตคมกริบทุกตัวอ่าโทรรีบโทรมาปรึกษาผมเลยนะ ไม่ต้องกลัวผมผมไม่ใช่ไฟแนนซ์อ่าผมไม่ใช่ไฟแนนซ์นะ ให้มาดูด้านหลังก่อนบอกเลยว่าสภาพสวยมากอ่าพร้อมกับเซ็นเซอร์สองตำแหน่งนะ เป็นเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้นะ ตัวไฟเขาบอกเลย ตัวไฟผมบอกเลยนะว่าไม่เหลืองไม่ลอกสวยๆนะอ่าตัวโครเมียมนะเขาซ่อนโครเมียมข้างในเห็นไหมเอ่ยอ่าตัวโครเมียมด้านในยังอยู่ในสภาพดีนะอ่าให้ดูโครเมียมก่อนโอเค ด้านหลังบอกเลยว่าสวยมากนะ ถ้าแบบไม่ต่ำกว่าแสนอย่างเงี้ยส่วนมากนะลูกค้าลูกค้าผมจะจองไม่ทันเพราะอะไร เพราะเซลล์ที่นี่ สามสิบสี่สิบ คนอ่ารีบโทรมาเลย รีบโทรมาเลยมาปรึกษาผม ผมก็วันนี้วันวันที่ผมถ่ายทำคือวันที่ สิบสี่ กุมภานะ สิบสี่ กุมภาผมเพิ่งปล่อยรถไปอ่าผมเพิ่งปล่อยรถไปเป็นรถเบอร์ สี่หนึ่งพอดี <laughs> เลขสวยๆเลยลูกค้าอายุ ห้าสิบเก้า ปี ลูกค้าอายุ ห้าสิบเก้า ปีก็สามารถกู้ผ่านได้ เพราะลูกค้าไว้ใจผมให้ผมดูแลนะ ผมผมก็ดูแลเต็มที่เลยอ่ามาในส่วนของล้อหลังฝั่งขวา ก็ยังอยู่ในสภาพดีเหมือนกันนะ ภายในซุ้มล้อบอกเลยว่าสวยมากอ่าบอกเลยว่าสวยมาก เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้เต็มๆอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งอ่าสวยมากนะ ดูจากสันเหลี่ยมของรถนะ บอกเลยว่าคมกริบมากอ่าโอเค มาในส่วนของล้อหน้าฝั่งขวาอยู่ในสภาพดีเหมือนกันนะ ยางย้ำอีกทีนะ ยางได้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง แล้วสามารถใช้ได้อีกยาวๆเลยอ่า ในส่วนถัดมานะตัวโช้คนะให้ดูก่อนอ่าสภาพของโช้คบอกเลยว่าอยู่ในสภาพดีนะ การยาซิลิโคนจากโรงงานก็ยังอยู่ในสภาพดีปกติหัวน็อตคมกริบทุกตัว อ่า มาในขนาดฟิล์มผมขอดูก่อน สี่สิบ นะอ่า ประมาณ สี่สิบ นะ ไม่มืดมากนะ ไม่ไม่มืดมากนะอ่า ขออภัย เอฟ ซี ผมเพิ่งเปลี่ยนไอ้ยางเหล็กดัดฟันมาใหม่ อาจจะพูดไม่ชัดนิดนึงครับอ่า เป็นยางของลามิน่านะ บอกเลยว่าไม่มืดมากสามารถใช้งานได้อีกยาวๆ เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูนะ เข้าไปเอ้ยก่อนเข้าไปด้านในเรามาดูประตูก่อน ตรงประตูนี้ให้ดูยางก่อน ยางนี้ไม่มีการเสื่อมสภาพนะ อ่า ตัวยางผมบอกเลยว่า ใหม่มากอ่าเม็ดอาร์คเม็ดอะไรยังอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลย ตัวคาน A นะ ให้ดูของบานพับประตูก่อน น็อตคมกริบทุกตัวครับอ่าตัวท่อเก็บสายไฟก็ยังอยู่ในสภาพดีเหมือนกันนะอ่าคาน B คาน B ตรงไหนตรงนี้อ่าหัวน็อตก็คมกริบทุกตัวนะอ่า ตัวท่อเฟกก็ยังอยู่สภาพปกติเลย เดี๋ยวเรามาดูภายในกันก่อน อ่าภายในตรงนี้ก็จะเป็น push start นะ เป็น Energy Start Stop นะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนควบคุมของกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะ คอนโซลบอกเลยว่าสวยๆ อ่า สวยมากเลย คอนโซลด้านหน้านะ เครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี เขาก็มีมาให้นะ ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ เขาก็มีมาให้ ยู เอส บี เขาก็มีมาให้นะ ในส่วนนี้นะ สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ แล้วก็มี Light Emergency ผมขอสตาร์ทรถให้ดูนะ โอเค ได้ อู้แอร์เย็นฉ่ำ แป๊บหนึ่งผมขอลดแอร์ก่อนแป๊บหนึ่งนะ แอร์แรงมากเลย โอเค มาในส่วนของหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่นะ เลขไมล์แสดงอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบสี่ กิโล แค่นั้นเลยครับ แค่นั้นเลย พร้อมกับผมขอขยายออกนะ อ่า พร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ของเครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี ในส่วนนี้เหมือนกันนะ ตรงนี้ก็ อ่า เป็นชุดควบคุมการ flow อากาศภายในรถในรถนะ ตรงนี้ก็จะเป็น ดี ซี สิบสอง วัตต์ เอ้ย อ่า ดี ซี สิบสอง วัตต์นะ ให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ เขาก็มีมาให้เหมือนกัน โอเค ผมขอซูมเข้า โอเค มาในส่วนของพวงมาลัย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยเกียร์ออโต้นะ เป็นแบบขั้นบันไดนะ เออ ไม่ใช่พวงมาลัย อ่า เกียร์ ตัวเกียร์ ขออภัย เอฟ ซี ตัวเกียร์นี้เป็นแบบขั้นบันไดนะ เป็นสไตล์ของ อ่า toyota เขาอยู่แล้วนะ ก็ยังอยู่ในสภาพดีเลย ตัวนี้นะ แล้วก็ตัวเบรกมือก็เล็กกระทัดรัดกำลังพอดีเลยกำลังพอดีเลย ตัวนี้ที่พักแขนก็อยู่ในสภาพดีเหมือนกันนะ ที่วางแก้วบอกเลยว่าใหญ่มาก เปิดขึ้นมาเป็นที่เก็บของสองชั้นนะ กว้างๆเลย ภายในกว้างๆเลย อ่า ยังอยู่ในสภาพดีเหมือนกันนะ โอเค แอร์เย็นมาก เพิ่งเปิดเมื่อกี้เย็นมาก โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตดับรถนะ ไปรีวิวด้านหลังกัน โอเค ย้ำอีกทีนี้ย้ำอีกทีนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะ เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน นะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด แล้ว โอเค มาในส่วนของด้านหลังกันห้องผู้โดยสาร ให้ดูสภาพประตูก่อนนะ บอกเลยว่าสวยมากนะ ทั้งสองฝั่งเลย ให้ดูทั้งสองฝั่งเลย ตัวเบาะบอกเลยว่ายังอยู่ในสภาพดีนะ อันนี้ทางช่างเขาถอดออกไปทำความสะอาดนะ ไม่ได้หักไม่ได้งอนะ สามารถใส่เข้าไปได้ปกตินะ คอนโซลด้านหลังก็บอกเลยว่าสวยมากนะ ตรงนี้ก็มี ช่อง ยู เอส บี สำหรับชาร์จโทรศัพท์ชาร์จโน้ตบุ๊กนะ ให้ ให้มาอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง แอมป์ถือว่าเร็วนะ ถือว่าเร็วอยู่ สภาพของบันไดบอกเลยว่าสวยงามมาก อืม โอเค มาในส่วนของท้ายด้าน ด้านหลัง ตรงฝากระโปรงบอกเลยว่าอยู่ในสภาพดีนะ ให้ดูสภาพของฝากระโปรงก่อน ตัวบานพับตัวอะไรยังอยู่ครบปกติเหมือนเดิมนะ หัวน็อตคมกริบทั้งสองฝั่งนะ ตรงนี้เป็นท่อเฟกเก็บสายไฟนะ ก็ยังอยู่ในสภาพดีปกติขายึดไม่หักไม่งอนะ ภายในบอกเลยว่ากว้างขวางมากที่เก็บสัมภาระ อ่า โอเค ขออนุญาตเปิดให้ดูนะ อ่า โอเค ตรงนี้ล้ออะไรมีครบนะ แล้วก็ชุดถอดล้อก็มีให้แม่แรงเขาก็มีมาให้แล้ว แล้วก็ในส่วนของการยาซิลิโคนจากโรงงานจุดเม็ดอาร์คจุดอะไรยังอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลย ตัวกันรอยก็ยังอยู่ในสภาพดีนะ ให้ดูก่อนว่าอยู่ในสภาพดี เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันครับ อ่า รีบโทรหาผมเลยนะ ศูนย์หกสาม สี่ศูนย์เจ็ด แปดแปดสองสอง นะ ผมรับสาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้ว โทรมาตอนนอน สามทุ่ม สี่ทุ่มก็ได้ครับ อ่า โอเค ผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงแป๊บหนึ่งครับ มาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะ ให้ดูที่ฝากระโปรงก่อน ฝากระโปรงแท้อยู่แล้ว ตีตา toyota อยู่แล้วนะ อ่า โอเค เป็นฝากระโปรงแท้จากโรงงาน แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ในสภาพดีนะ ตัวกิ๊บตัวอะไรยังอยู่ครบนะ ตัวสติกเกอร์มอกข้อควรระวังก็ยังอยู่ครบนะ สภาพบอกเลยว่าไม่หักไม่งอนะ ตัวขายึดบอกเลยว่าเหลี่ยมน็อตคมกริบทั้งสองฝั่งเลย อ่า ทั้งสองฝั่งเลย มาในส่วนของห้องเครื่องนะ บอกเลยว่าสภาพนางฟ้านะ สภาพนางฟ้าเลย การเก็บท่อของเหลวต่างๆนะ ท่อเฟกสายไฟต่างๆ ยังอยู่ในสภาพดีเลย จุด mark จุดอะไรยังอยู่ครบปกติเหมือนเดิม ตัวคานบอกเลยว่าไม่หักไม่งอไม่มีต่อเอามาเชื่อมแน่นอนนะ ส่วนด้านล่างนะ บอกเลยว่าหม้อน้ำเขาใหญ่มากนะ ยาวไปยันด้านล่างเลย หมดปัญหาเรื่องเครื่องฮีทแน่นอนนะ ตัวคานกันชนหน้าให้ดูก่อนยังอยู่ในสภาพดีเลย ไม่หักไม่งอไม่เบี้ยวเหมือนกันนะ มาในขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตรนะ รหัสเครื่องเขาคือ วี วี ที ขีด ไอ นะ เป็นเครื่องเบนซินขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร หนึ่งจุดหก ลิตรนะ สี่สูบ สิบหก วาล์ว เป็นเครื่องเบนซิน อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า อัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ สิบหก สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลต่อลิตรนะ บอกเลยว่าประหยัดสุดๆ อ่า โอเค ก็ในส่วนสุดท้ายนี้ก่อนจะจากลากันก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะ ในช่อง MN Racing นะ ผมแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรี ย้ำอีกทีนะ ไม่ไม่ถึงแสน ไม่อยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน ย้ำไม่ เก้าหมื่นหกพัน แค่นั้นเลย รีบโทรมาจองกันเดี๋ยวไม่ทันครับ สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ